แต่พี่น้องเราก็เห็นน้ำ
นำหาเลขมะเขือที่บาทนี่พี่น้อง
เรียกว่าเกียร์ว่ามันอั้นอยู่บ่ล่ะ
ย่านเป็นมะเขือปลอมยังมาให้ก็ได้
เอ้ว่า โอ้กิตติศัพท์ครั้งนั้นเนาะสามแต่ปีพศใดก็ว่าได้กันคักกันแน่นะครับ
ไอ้หลังคาเฮียนลาบาด
ครับ
แต่ก่อน
มันบ่มีโซเชียลแบบนี้คันมีแบบนี้จะเมื่อได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้ก็สิอั้นแล้วที่70 เดี๋ยวนี้
เขาจะว่าร้านขายยาขายยาในดอดเรื่องคิวเลยครับ
ครับ
คิวเงาล่อเบิกเงิน
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ครับ ซึ่งเมื่อนี้ก็เป็นวันที่
24
24เนาะคุณตาสมัยแล้วก็ ทราบภารกิจ ตั้งแต่เมื่อวันที่20อย่างหลัง
วันอาทิตย์นะครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
เมื่อนี้ก็ซึ่งงานก็เสร็จแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
เสร็จแล้วงายพระเขาแล้วถือว่าเฮ็ดบุญน้อย
เฮ็ดบุญน้อยเลยจ้ะกระดูกเขาธาตุอีหยังให้เราเรียบร้อยแล้ว
บุญน้อยเนาะแม่เนาะ เอาคันจังใดแตกเปี้ยงป้างงวดนี้คงจะได้บุญใหญ่
ได้ยินข่าวว่าสิเป็นหมอลำคณะใหญ่พุ่นดิ
คุณแล้ว
<laughs> ให้โชคให้มัน สำหรับแนวทางตัวเลขเนาะเราให้ก่อนตาย
ตัวใดก็
ตัวใดกัน
50 จังว่า ยาวาน650บ่
650
560 แม่น
650 ให้ไว้ก่อนตายก่อน บัดนี้ก็ บังเอิญอีกเนาะ คุณพี่เนาะเลขฝาโลงเล่า
560
เลขฝาโลงก็มาหา60อีก จ้ะ ความบังเอิญอีก อายุเราก็มา60อีกบ้านเลขที่ก็60อีกเกิดพ่อส
พศ 06
06อีก
<laughs> ตาย6 ทุ่มบอกให้ตีหนึ่ง
6 ทุ่ม
6 ทุ่ม
ประมาณเท่าใดบ่นี่
จ้ะ
หมอ
ผมได้ยิน
จักหมอเท่าใด
ว่า6 ทุ่ม 6 นาทีดิ
คือเพิ่นสิย้ำให้เฮานี่
คือสิแม่นสมุ
เนาะ ไอ้เนาะ
ย่านแม่นอยู่
คือเพิ่นสิย้ำตัวเลขตัวนี้ให้เฮานี่ล่ะมันให้มาบรรจบหมอเจาะเลข 6006นี่แหม
แม่น ที่ตั้งครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้ซึ่งเมื่อนี้มาหา แม่ก้อน
ครับ
สิมาหาคุณแม่บุญโฮมล่ะแฟนแม่บ้านของคุณตาสมัย
ครับ
แต่ว่าก็บังเอิญบ่พอเล่าคือ ได้เข้าโรงพยาบาลอีกวันที่คุณแม่
จ้า
ไปเขาน้ำเกลือที่เล่า
จ้ะ
เมื่อยผู้เฒ่าเนาะ
คุณแม่เราก็
ก็
พักผ่อนบ่เพียงพอล่ะ ขันแม่นเนาะพักผ่อนหน่อยเทั้งเสียใจแน่ วันนี้
อันนี้มีฝันอหยังเพิ่มเติมบ่ครับหลังจากนั้น
ฝันบ่จ้ะ
ก็บ่ฝันเนาะบ่ฝันเลย
ครับ
บ่ว่า
บ่ได้นอนที่
เรียกมะเขือเลยว่าเรียกมะเขือ
แทบจะบ่ได้นอน
เออเลขมะเขือบ่ทันได้ดิ
พระเจ้าแห่งถามหาอยู่ได้เลยบ่เขือ
แต่ว่าเลขบักเขือ
เวลานอนแล้วบ่ได้ฟังครับ
จ้ะ
คือจังมันเห็น
ยืนฟันเอา
ไปเบิ่งแล้วมันเห็นเป็นคือจังเป็น370ไปจังซี่
แน่
370เลขมะเขือ
รวยออกมา70ครับบ่ล่ะเหรอ
แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายรูปอิหยังไว้
60สิ
เห็นผู้เดียวดอก
ครับ
เห็นผู้เดียวแต่ว่าไปเบิ่งอยู่นั่นล่ะ
แบ่ง
เลขมะเขือ370
จ้ะ
เนี่ยมันจะเป็นคือจังสามอยู่สิแล้วก็ คือสามอยู่ทั้งเทิงสิแล้วมันก็เป็นเจ็ดแล้วมันก็คือจังเป็นจังซี่
ครับ
อืมค่ะ
ก็เลยซื้อไปแล้วค่ะสองใบหยิบไปแล้ว
70น่ะ
370
370 60ได้บ่
60ก็ได้อันสามใบ
เห็นแผงลอตเตอรี่เพิ่นนั่งอยู่นี่มีบ่บุ60
บ่มี
<laughs>
แผง
จานบ่ยังอยู่เนาะ
แผงลอตเตอรี่ก็นั่งขายอยู่กับเฮียนเล่าเลยเนาะ
ซื้อแต่60พากันซื้อ61บ่ล่ะ61 51ด้วยเด้อ รวยมา61ว่าสิโอ้ยสักไข่เนาะเพิ่นสิว่าดิ
ดักไว้ติ
แล้วก็บ่แน่อยู่ดอกว่า
เลขมะเขือเนาะ เพิ่มเติมเลขมะเขือได้ซุมนั้นก็ยังคงตัวเก่าอยู่เนาะ ว่าสิมาตามความฝันคุณยายว่าคุณยายเราฝันบอว่าสั่น บังเอิญมาเราฝันได้เข้าโรงพยาบาลอีก
แต่ว่าก็ยังมีพี่น้อง FC ฝากมาหา ฝากมาให้ อยู่หลังๆหลังจากงาน ที่ฌาปนกิจเราไปแล้วนะครับ
เลขมะเขือ 3
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้ยอดเท่าใดก็
12,000
12,000เนาะสำหรับที่โอนมานอกนั้นก็มีแอดมิน นำมาอยู่คนละสำหรับผมเมื่อฌาปนกิจนั่นก็ 3,300
ก่อนนั้นก็ 8,000
ถือมาให้ใส่เมื่อให้คุณยาย ตอนนี้แอดมินต่างๆเอาให้คุณ ป้าอยู่บ่ครับ
ก็มีเพิ่นโอนมา12,000กับมื้อนั้นที่เว้าให้ฟังว่าเหลือ
ครับ
จ้ะ
อยู่1,000กว่าบาทนั่นน่ะ
ครับ เอาก็ขอบคุณทาง
ที่โอนมาที่หลังนั่นน่ะจ้ะ
ครับ FC ของคุณตาสมัยนะครับเราก็จากไปแล้วละไปดีทั้งสุขแล้วนะครับ
จ้ะ
และบาดนี้เมื่อนี้จงกันใหม่นะ มีคุณสัมพันธ์ตรีเนตรนะครับฝากให้ ทำบุญกับคุณตาสมัยในเด้อว่าสั่น1,000 บาทนะครับฝากมาที่หลังเมื่อนั้น หลังจากได้ ทราบภารกิจศพแล้วบาดนี้ก็หลังๆมาเพื่อนแล้วมามอบให้อีกนะครับ
จ้ะ
มอบให้คุณป้าไว้นะครับเป็นเงินจำนวน 1,000 บาทนะครับ
จ้ะก็จะได้ฝากไปให้คุณยายล่ะค่ะ
ครับ เอาคุณสัมพันธ์ตรีเนตรนะครับ เอามาตามเลขก็ได้เลขอยู่ดอกเพิ่มเติมอยู่
ได้เลขมะเขือ
ครับ
เมื่อนั้นว่าบักเขือเสียว่าสั่น
เมื่อนั้นหาบ่เห็น
เสียงกันเนาะ
เออ
เสียงบักเขียกันบ่เจ้าน่ะ
ย่านอันย่านเลขอัน ผู้รักเสียงกับรักเสียงเด้อ
ย่านอันเนาะ
เสียงมะเขือ
ผู้อยากถือผู้เดียว
มาฟังทางนี้คุณ นาว่าบักเขือผู้ใดเป็นคนเสียงบาทนี่
ผู้เสียงกับเสียงเนาะ
ผู้ใดเป็นคนเอาไปเสียง
แถวนี้ละแต่ผู้ใดเนี่ย
<laughs>
แต่พี่น้องเราผู้เห็นน้ำ
นำหาเลขมะเขือที่บาทนี่พี่น้อง
เรียกบักเขียว่ามันอั้นอยู่บ่ล่ะ
ย่านเป็นบะเขือปลอมยังมาให้ก็ได้
เห็นว่า
บ่แม่นอยู่เพราะว่า เพิ่นปาดมันเหี่ยวเหี่ยว
ครับ
โอ้ย่านแม่นตัว
สิปลอมมือแท้ก็แล้วแต่ขอมันออก370นำก็ได้
ขบวนหวยอยู่ไกลมันอยากถือดอก
แม่นครับ โอ้กิตติศัพท์ครั้งนั้นเนาะ3แต่ปีพศใดก็ว่าได้กันคักกันแน่นะครับ
40
40
พศ40
ใหญ่ก็ถึงหลาย
อยู่90เลย
ถึงหลายไปใหญ่
เจ้าหลายได้หลายปานใด
หลายแสนนี่
ได้น้ำพันทุกงวดบ่ว่าเจ็ดงวดได้จักงวด
บ่ได้ทุกงวดแล้วบ่งวดก็บ่ได้งวดแรกยังบ่เสีย
ติ
โอ้ติคุณยายเนี่ยเป็นไม่ออกคำมันบ่
แม่แล้วแม่
เออโอ้แม่เจ้าบ่
ได้ได้ ได้บ่หลังคาเฮียนละบาด
แต่ว่าผมนี่บ่ซื้อดอก ผมว่าผม เว้ากับบุญบาปเนาะผมสิบ่เสียว่ามันสิออก ก็สิบ่ซื้อ
แต่ผู้
งวดแรกก็บ่เสียกัน
ครับ
งวดแรก
เพราะว่ามันติดต่อกันโพดแหม
ไป เอาเดี๋ยวนี้ก็จะว่าอาบน้ำทาเลยดิแป้งเลยแม่น
ครับ อู้มันเหลือเสียอีหลี
สามตัวตรงว่า
รถไปรถแล้วไปเอาแล้วเนาะ
ครับ
ท่านหอได้ว่าเลยจองเนาะอย่าขึ้นรถไปเลยใส่ถุงปุ๋ยถุงยามไปเลย
หาเจ็บบอกเงิน
หาเงินเลย
ปาแป้งเลย
อืม
สมัยก่อนมันเล็กไม่ค่อยอันเนาะ
ครับ
เจ้าหาซื้อมือนี่ได้น้อย
ครับ มันบ่มีโซเชียลแบบนี้คันมีแบบนี้จะเมื่อได้ยินเยอะเดี๋ยวนี้ก็สิอั้นแล้วที่70
เขาจะว่าร้านขายยาขายในดอดเรื่องคิวเลยครับ
ครับ
เงาล่อเบิด
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่
อัน ตอนนั้นปีนั้นได้หลายปานใดจ้ะเอารวมทั้งหมด
เมื่อไหร่ผมแล้วผมเนี่ยผมไม่ได้
ผัวได้ก็แล้วเพิ่นว่านี่
บอกว่าได้หลาย
แต่เฮียนเดียวกันคือเก่าล่ะ
ใหญ่เพิ่น
ส่วนมากไม่ใช่หมู่บ้านหรอกครับ
นี่บ่แม่ก้อนนี่บ่ได้หลาย แม่ก้อนได้หลายปานใด
หลาย
ได้หลายแสนก็ได้มาซื้อ
อืม
พ่อได้เก็บไว้ใส่
ครับ
ซื้อเลขกลับคืนไปแน่
คอยก็เงือดหมู่เจ้าเสียไปตั้ง7งวดนี่แหม
ซื้อไปซื้อมา
มันอันนี้ก็ต้องเสียแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นมีทุน
ผมว่าเหลือเสื้ออีหลีดิ7งวดติดนี่
ป้าไปอยู่พ่ออยากกินเหล้าเห็นตั้งเดียว
ที่ผมนี่แหละเสียแต่ว่าหวยบ่ถึง
อืม
คนหลายหลาย
ส่งไปให้บ่ถึงบุญบ่มีสิดอก
ครับ
เราก็ให้หาง่ายๆ
อืม
อันว่า474สิแล้ว
ตีไปก็ถูกแล้วเนาะ
โอ้ เป็นปัญหามันบ่ครับ
เพิ่มเติมเด้อค่ะ
ตะกี้เราให้เป็นปัญหา474แล้วก็จานไปกลางแล้วก็
นี่คือเลขมะเขือหาเห็นแล้ว
โอ้
ออกอีหลี
เสียงมะเขือกันแล้ว
หัน
ครับ
มือใดกะ
โอ้
ออกของเราอีหลีให้ปัญหา
โอ้แต่สอนเนาะ ก็บ่อยู่ไกลที่ได้ยินข่าวอยู่แต่สมัยตะกี้มันก็ยังอัน
มันอึดเงิน มันอึดเงิน
จ้ะ
กันไปซื้อจังซี่เพิ่นก็สิบ่มีลูกให้ลูกไปโรงเรียน ตะกี้
ทางที่เขามาก็จะว่ารถติดเป็นว่า
ทางปากกา
ติดเลยในนางเขามาคน
ปิ้นเห็นวัดบ่ครับวัดป่า
เห็นอยู่ครับ ครับ
ก็ไปยืนเพื่อนนักเต็มรถลงมันทางเลยเห็นเราก็บ่เห็น
อืม
ที่ข้อก็ยังบ่เห็นเราอยู่ ข้าวเดี๋ยวเราก็กลับเข้าไป
เห็นอาจารย์ผู้ปล่อยเลข
อยากเห็นอยากเห็นเราหลาย บ่เห็น
ได้ยินข่าวว่ามีผู้มาถวายรถเป็น6 7คันแม่นดีบ่ครับ
โอ้รถเราหลาย
แล้วเฮ็ดจังไปไสบัดนี้รถ7คัน
จักไปไส
ไปใส่หมด
เพราะว่าก็บ่ได้ไป
พวกพ่อออกไม่ออก
บ่ได้ไปรู้จักเราอีหยัง
อืม
เพราะว่าได้ยินเพิ่นเว้าเลขมาก็ซื้อรถ
ครับ
ค่ะ
ได้ยินเพิ่นว่าอาจารย์ให้ตัวนั้นตัวนี้แล้วก็ซื้อนำเพิ่นโลดก็ถือรถ
ค่ะ
กันเนาะ
บ่ได้ว่ากันนี่ยังนี้เนาะ
ว่ากันติ
งวดนี้ก็สิถือคือเก่านั่นล่ะเนาะก็สิมานอยู่ดอกโค้งสุดท้ายของเรา
ก็สิปล่อยไว้ให้
สามงวดเด้อละว่า
โป่งคือเก่าแล้ว
แต่ว่าเลขเราส่วนมากซื้อแล้วบ่ฝัน
บ่
คันคือแตะกอนซื้อแล้วบ่ฝัน
ถือแล้วก็ถือเลย
กับแนวทางตัวเลขมื้อนี้มีทั้งผู้เพิ่นหมานแตะงวดก่อนๆมื้อนี้ก็สิหมานอีกเนาะงวดนี้เนาะมั่นใจหลายบ่ครับ
ซื้อแล้วไป
จำไว้แล้วก็ได้ครับ
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วนะครับ มักตัวใดอยู่ในนี่ มักตัวใดหลาย
ที่มักตัวเคยถือตัว 50ตัว
50นี่แล้ว
เป็นเลขหลักของเราที่50
เอาจับไว้เจ้า จับแล้วจับไว้แล้วซี่ให้คนนะตัวเสียวกล้องใส่ นี่นะครับ ผู้โชคดีอยู่ตลอด นี่ นี่นะครับ คุณนาเราเป็นคนดวงเฮงอยู่แล้วเอาเฮงจากเรานะครับเอาตามนี้นะครับเด้อนี่ นี่ 560นี่ตัวเรามักเอาไว้จักใบแล้วครับซื้อแบบบ้านๆซื้อแบบบ้าน
จ้า บ่มีอันหาเราบ่มี
ๆครับอยู่ไสกับบ่มีหมดแล้วก็สัตว์เกลี้ยงแผงแล้วนะครับ สำหรับเลขบักเขือ370ได้พี่น้องนั่น
สี่มันนะ
เอาไว้ไปละ
เขือได้แม่นก็
จ้ะ มะเขือบ่
เขือนี่
แต่ว่า อันหน้านี่มันใจมะเขือเป็นบ่
ครับที่ว่าเขาผ่านมาว่าสามตัวตรง
เลข
ของน้องสาวที่ว่าเสียในนครปฐมมันเขือนี่
รู้จักน้ำมัน
เขือนี่ตรง
ฝาโลงผมเห็นอยู่
ฝาโลง
560
560
560
บอกไว้ก่อน
ครับผมจะเอามาขาศูนย์
650นี่บ่
แม่นครับผม
ครับบ่แม่นเราไปเขียนไว้บ่
แต่ว่าอัน
ก็บังเอิญแท้เนาะ
เกิดมันออกอีหลีล่ะ
ครับ
ว่ามีศูนย์ทุกตำแหน่งเลย
ครับ
เซรั่มวิตามิน